ไพ่ขอเล่าเรื่องดวงประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม วันนี้นะไพ่มาบอกว่า มีคนมองคุณจากระยะทางไกล มองอะไรที่มันไกลๆแต่แบบเป็นการหันหลัง หันหลังให้ด้วยนะ แล้วมองระยะไกล เออมันเริ่มมีกลิ่นตุ่ๆว่า <laughs> จะเป็นคนที่มันมันเคยอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว เขาอยากมามอบถ้วยให้ เป็นวัย อืม ตอนเนี้ยเรายังไม่มีไพ่คุ้นขึ้นมาว่าอายุเท่าไหร่ แต่น่าจะมีความเป็นเด็ก เป็นคนที่ อืม โลเล เลือกไม่ได้ สับสน อาจจะเป็นคนที่คนนู้นก็ดี คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ดี เนาะ แล้วก็ แต่เขารู้สึกว่าเขาเริ่มเติบโตขึ้นแล้ว เรามีความรักอยากจะมามอบให้ แต่เป็นคนอย่างเงี้ย กลับไปกลับมาแปลว่าเป็นเวอร์ชันที่ผีเข้าผีออกอะ แบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเปลี่ยนไปได้นะ เนี่ย หรือการที่เลี้ยงความสัมพันธ์อะไรความสัมพันธ์เนี่ย คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ดี เลือกไม่ถูกเลือกไม่ได้ แต่ก็ยังมีความพยายามจะดันทุรังเอาความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ต่อไป เขากำลังเป็นเด็กที่กำลังสร้างตัว เพราะมันคือลักษณะเป็นเด็กมาอ่ะ อันเนี้ยคร่าวๆก่อน พอเปิดหน้าว่าไพ่จะบอกอะไรต่อ อยู่ดีๆก็บอกลักษณะ แต่มีลักษณะที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็วและ เนี่ยถือมาเลย อืม จัสมิน อืม เขาจะเข้ามา เออมอบความ ความจริงอะไรสักอย่าง อาจจะได้รับความจริงช่วงนี้จากใครบางคนที่อยู่ข้างบนนั่นแหละ ที่เอ๊ะเลือกไม่ถูกเลือกไม่ได้ มันอาจจะเกิดการตัดสินว่า <coughs> เออ ไปกันต่อหรือไม่ไปกันต่อเลยนะ อืม แล้วมันขึ้นถึงความขาดแคลนมา มันอาจจะเป็นความรู้สึกหรือเขาหรือคุณก็ได้ ความขาดแคลนนี่เป็นได้ทั้งเงินทั้งเรื่องความรู้สึกนะ อืม ว่าแบบ โอ๊ย มัน มันเหมือนมันแบกกันไป มันเหนื่อยเนาะ อะไรเงี้ย จะเอายังไงต่อ แต่คนนี้เนี่ยมีแต่ดาบ นิสัยเด็ก มีแต่ดาบและดาบ ก็คือมีความมุ่งมั่นไม่กลัวอุปสรรค จะมาให้คำตอบหรือความยุติธรรม ในความสัมพันธ์ที่มันเคยรู้สึกมัน ช่วงนี้มันขาดแคลน อาจจะไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เจอกันแล้ว รู้สึกแบบมันไม่ได้รับการเติมเต็มหรือว่า มันรู้สึกว่าไปแบบเหนื่อยๆ มันท้ออะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ ความสัมพันธ์ใครประมาณนี้หรือเปล่า เออ เขาอยากจะมามอบ อืม มันเป็นแบบ อาจจะมีการเงินเข้ามา มันเป็นความมั่นคงอย่างหนึ่งการเงิน ก็คือ อยากจะไปทำอะไรที่มันเป็นเดอะจัสมิน เพื่อลดความขาดแคลนในความสัมพันธ์นี้หรือ ดูแล้วความสัมพันธ์สมัยก่อนคือเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ไอ้อีกคนก็เจ็บตัวเลยคนก็เดินตามกันมันแบบว่า เออมันไม่มีอะไรที่เท่ากันหรือ มันไม่ลงตัวแล้วมันมันเหนื่อยๆอะ <laughs> แฮปปี้บอกได้แค่นี้อาจจะเพราะเรื่องการเงินของคนทั้งคู่เลย ทำให้ความสัมพันธ์นี้เหนื่อยแต่ตอนนี้เหมือนใครสักคนประสบความสำเร็จหรือคุณทั้งคู่เลย มันเหมือนมันเลยแบบ มันพร้อมมันเป็นเวลาที่พร้อมเขาเลยอยากจะกลับมาอาจจะเป็นตัวเขาที่สร้างตัวได้ดีขึ้นแล้วนะ อ่ะนี่ไง โอ้ไพ่ไม่อวยจริงๆหยิบมาไม่ได้ดูแบบ คือเนี่ย เขาเขาไปเหมือนมีเงินมีทองมากขึ้นไม่เหมือนตอนนั้นแล้วที่มันให้ความชัดเจนอะไรไม่ได้หรือ บอกอะไรไม่ได้อะ มันมันยังไร้หนทางเนาะดูภาพที่แล้วมาเนี่ยไอ้ที่เลือกโลเลสองดาบก็อาจจะไม่ได้เป็น เอ่อเรื่องเลือกเลือกคนนู้นเลือกคนนี้เสมอไปอาจจะเป็นเรื่องงาน ตอนนี้พร้อมแล้วพร้อมพร้อมระดับหนึ่งยังไม่เป็นคิงก็จริงมันรวมทั้งพลังเด็กพลังคนเนี้ยอาจจะเป็นคนเดียวกันหรือไม่ก็มีสองคนอยากจะเข้ามามอบเหรียญมอบความยุติธรรมอยากเป็นครอบครัวด้วย แต่ว่าตอนนี้มีคน นะอยากมาเป็นครอบครัวกับคุณแล้วเขาจะปิดลูกนี้ไป ก็คือมีสิบเหรียญ มีสิบเหรียญแล้วก็อยากเป็นครอบครัวตามที่ไพ่บอก มีใครหรือเปล่าในความสัมพันธ์ถ้ายังไม่มีก็เป็นคนที่นั่น มันต้องเคยแบบเนี่ยโลเลมองทางใดอยู่ในความสัมพันธ์อาจจะยังไม่มีความมิตรหรือก็ไกลกันแล้วด้วยบางคน อืม มีคิงเหรียญเป็นไปได้อาจจะหลายบุคคลเลยนะที่ชอบคุณ อืมการคิดมาก ดู แรงมาก เปิดมาคือแฮปปี้ขำมากเอาจริง เห็นไหมคิงและควีนเหรียญ เออมันเสมอแล้วค่ะคู่คุณอะแปลว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี่ยมันถึงมี The Judgment ขึ้นมาด้วย ไม่ชัดเจนเอ่ย เออหรือว่าคบกันไปแล้วไอ้อีกคนมันไปโลเลเลือกนั่นเลือกนี่มากกว่าคุณ อาจจะติดเพื่อน เออบางงานหรือว่าเออไปเจอแบบเขาเรียกอะไรตัวเลือกที่มันน่าสนใจกว่าที่จะทำให้ชีวิตเขาอ่ะ เขารู้สึกว่าแต่ก่อนชีวิตเขาขาดแคลนมันต้องเลือกคนที่ เออดูดีมีราคาหรือแบบ <laughs> ดูแบบ ตรงมาทำให้ชีวิตเขามันเสริมบารมีก็คือผู้หญิงถ้าเกิดเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้ชายเงี้ยเขาต้องเลือกผู้หญิงที่มีฐานะรวยหน่อย ให้มันเข้ากับเขาหน่อยอะไรเงี้ยคุณอาจจะดูยังไม่เท่ากับเขาสมัยก่อนแต่ที่ไหนได้ อืม แฮปปี้ว่าคุณเป็น queen ของ queen แหละ รวยแล้วก็มีเงินหรือว่าไม่ได้รวยมากแต่ไงก็ มันมันดูดีมันมีฐานะแน่นอนอ่ะอืมแล้วตอนนี้เหมือนเขาน่าจะเติบโตมาพร้อมๆกับคุณนะคะ ดูแล้วมันอาจจะเหมือนไพ่มันหลายบุคคลจัดแต่เหมือนมันเหมือนแบบ generation ที่แบบ เออไล่อดีตมาว่าตั้งแต่เด็กจนตอนนี้มันเติบโตแล้วอะเขาเริ่มมั่นคงแล้วคนนี้เป็น queen อยู่แล้วเนี่ย queen เนี่ยเห็นไหมเขามอง ยังคิดถึงเรื่องเก่าๆอยู่บนบัลลังก์หรือว่า มองชีวิตที่ผ่านมาด้วยตัวเอง ต่างคนก็ต่างมองชีวิตที่ผ่านมาด้วยตัวเองมีทรัพย์สินมีเงินทองมากมาย เป็น perfect match แล้วก็คือ เท่ากันเสมอกัน แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังเป็นความเครียดอยู่ ความเครียดทั้งคู่เลย ให้เลยทั้งคู่ แต่คิดว่าคนนี้จะมากกว่า น่าจะเป็นฝ่ายเขาเนี่ย เพราะว่ามันขึ้นได้ผู้ชายมามันไล่ step ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แทบไม่ขึ้นไพ่คุณมาเลยใช่ไหมคราวนี้พอมันขึ้นฝั่งคุณมาแล้วก็ เออเคยทำอะไรไว้เนี่ยแหละค่ะ พวกเนี่ยสองดาบความโลเล ความมันแปลว่าเป็นความไม่ชัดเจนได้อย่างหนึ่ง ไม่ชัดเจนไม่ยุติธรรมให้แก่คนที่เป็นควีนเขาลือค่าของเขาอยู่แล้วอะ แล้วแบบเหมือนเขาก็สร้างของตัวเองมาจนเป็นอย่างนี้แล้ว แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า อาจจะเป็นอะไรที่จบไปแล้วแล้วไม่รู้จะกลับมายังไงก็เป็นได้ แต่เขาบอกไว้ว่าเขาต้องการเป็นสิ่งนี้ มีงานเฉลิมฉลองความมั่นคงสร้างความมั่นคงไปกับควีนเหรียญของเขา ถามว่าเป็นคู่กันไหม ไม่ต้องบอกอะไรมาก คู่กัน คู่ที่ดีด้วย คู่ที่บุญบารมีพามาจัดมินขึ้น เป็นไปได้ ว่าเป็นคู่ที่ดีแล้ว หรือไม่ก็ไปผ่านการ transform มาแล้วทั้งคู่เพราะ ขึ้นไพ่ห้าเหรียญตอนนั้นยังเป็นอะไรอยู่ ผู้หญิงพอเดินได้ผู้ชายพิการเลยใช่ไหมด้านหลัง <laughs> อารมณ์เตี้ยอุ้มข้อมือเลย แต่ตอนนี้เหมือนต่างคนต่าง มีชีวิตที่ดีขึ้น มันเป็น match ที่ match ชน match ได้แล้วอะ เจอกันได้แล้ว แล้วก็ต่างคนต่างส่งเสริมชีวิตกันแล้วทั้งคู่ ไปมั่นคงได้แล้วกันทั้งคู่แบบที่เราจะไม่เครียดว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอฉันต้องมาดูแลเธอ ฉันจะขาดแคลนตรงนั้น ครอบครัวฉันก็ยังต้องดูแลอยู่อะไรเงี้ย ตอนนี้เหมือนแบบว่าเคลียร์ได้หลายสถานการณ์แล้ว The Judgment มา มันมันถึงเวลาสมควรแล้วที่คุณทั้งคู่จะได้ตามผลการกระทำ ซึ่งมันขึ้นรูปภาพมงคลขึ้นมาเนาะ ก็เลยไม่ต้องเปิดอะไรต่อเลยวันนี้ ก็แปลว่า เออ มันจบที่ความมงคล มงคลสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาชอบพูดกัน เนี่ยแหละ ให้ให้รอเวลาหน่อยเนาะว่าจะจับบิดเบื่อมันก็คือต้องใช้เวลามันต้องมี timing เนี่ยเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น อย่าไปเร่ง อย่าไปทำอะไร เป็นควีนเลนอยู่แล้วก็ไปทำหน้าที่การงานตัวเองให้ดี คุณไปคิดดีทำดีพูดดีเหมือนเดิม และพยายามออกจากความคิดเดิมๆ ยิ่งมีความคิดเดิมๆเบื่อทำให้เหงาเศร้าได้ ดูรอบตัว มีดอกกุหลาบมีอะไร เอ่อ ไปทำให้ชีวิตตัวเองมันรื่นเริงสดใสไหว นะ อยู่บนคลังสมบัติกันแล้ว เต็มที่ค่ะ เราไปทำตัวเองให้ดี ตอนนี้ใครบอกว่ายังไม่ได้รวย ยังไม่ได้ล้นฟ้าหรือว่าคนเราไม่ต้องล้นฟ้า แต่ขอให้มีและมีความสุขมีเงิน ที่เราแบบ มันอยู่ได้สบาย โดยที่ไม่ต้องไปเบียดเบียนใคร เราจะไม่เบียดเบียนใครเลยสักเรื่องในชีวิตนี้ สิ่งเนี้ยจะทำให้เราอะสามารถจูนได้เร็วกับพลังงาน แรงดึงดูดของสิ่งดีๆ จงทำต่อไป เชื่อมั่นในความดีต่อไปและ เออ ยิ้มให้กับตัวเองทุกวัน หัวเราะมีเสียงหัวเราะเอาวันหนึ่งหรือยิ้มหรือทำอะไรก็ได้ แม้ว่าจะเป็นความสุขระยะสั้นแต่มันช่วยเติมพลังงานที่ดี และพอมันเสถียรเสถียรมากๆปั๊บมันจะกลายเป็นความสุขระยะยาวที่มันเกิดจากข้างในจริงๆ ที่เกิดจากความรักความเมตตา แล้วก็รักตัวเองจริงๆ เออยิ้มด้วยตัวเองจริงๆ เนาะ สู้ต่อไปนะคะทุกคน เขาบอกมาแล้วว่า The Judgment มาแล้ว ทุกอย่างมั่นคง ชีวิตคู่ได้เจอแน่นอน ไม่ต้องภาวะพะวงอีกต่อไป ใครที่คิดไปคิดมาภาวะพะวงหยุดเลย ไม่งั้นยิ่งช้า แฮปปี้เนี่ยขอยินดีได้เลย ยินดีด้วยเลยเนี่ย อ่ะ มงคลสมรสเนี่ย ภาพมันขึ้นมั่นคงอ่ะ อืม มันเป็นงานเลี้ยงงานหนึ่งเลยอ่ะ อืมนะ ก็แปลว่าอะไร ใครตอนนี้ห้ามคิดมากเด็ดขาด ย้ำอีกที วันนี้ต้องย้ำหน่อยเพราะว่าเห็นบางพลังงานยัง มีการคิดเศร้า หรือว่า เออยังเออดิ่งดาวจิตมันตกไปในเรื่องของความคิดความรักเยอะเสียเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเกิดคุณยังไม่ไปก้าวหน้าในการงานหรือทำการเงินให้ดี ความรักจะชะงักไปด้วย เออวันนี้ไพ่ที่เปิด ได้ได้ได้เห็นอีกพลังงานหนึ่งคือ การเงินการงานของคุณสัมพันธ์กับความรัก ถ้าเกิดคุณทำได้ คือเข้าใจไหมว่ามันเป็นคู่บุญคู่บารมีหรือว่ามันเป็นคู่ perfect match ต่างคนต้องต่างไปทำตัวให้ดี ฝั่งเขาทำดีแล้ว คุณก็ต้องทำดีเช่นกัน ถ้าเกิดคุณทำไม่ดีเขาแต่คุณทำดีแล้วเขายังทำไม่ดี มันจะไม่แมทกัน The Judgment ก็ยังจะทำอะไรไม่ได้ แปลว่าเราไม่รู้หรอกฝั่งเขาทำอะไรอยู่ บางทีมันไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ทำฝั่งตัวเองให้ดีละ เดี๋ยวพลังงานมันจะส่งถึงกันเอง แต่มันจะดึงดูดคู่ที่ถูกต้องที่แท้จริง เป็นเขาหรือไม่เป็นเขาแฮปปี้ไม่ทราบ แต่ว่ามันเป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์มาแล้ว มันเติบโตมาด้วยกัน มันต้องเคยเห็นอะไรสักอย่าง แต่ ต่างคนต่างเติบโตแหละ เป็นเอ่อ เป็นความมั่นคงให้ของตัวเอง และมาเป็นความมั่นคงให้ของกันและกันในอนาคตนี่ <laughs> ขอให้ทุกคนสุขสมหวังในทุกๆเรื่องเลยละกันนะคะ เช้านี้สวัสดีค่ะ